หาทุกคนนะคะ และทุกคนจะรักหนูไหม
ไม่ เราไม่รักเธอ
โอ๊ยตบจริงอ่ะตบจริงไม่ใช่สลิงเลย
เราไม่รักเธอ
แล้วทำไมล่ะคะ ก็หนูเป็นเด็กหญิงนี่ปอละพินวราชชื่อเล่นน้อยอุ่นน่ารักที่สุดเลย
ไม่น่ารักเลย
ชื่ออิงค่ะต่อไป
ไม่น่ารักเลย โอ๊ย
และตอนนี้หนูกำลังจะอยู่ที่กรุงเทพนะคะ
น่ารักซะเมื่อไหร่ไม่เห็นน่ารักเลย
หนูเป็นหลานสาวของด็อกเตอร์ นฤมลรอดเนียมค่ะแล้วทุกคนเป็นหลานสาวด้วยไหมคะ
เนี่ยค่ะ ทั้งค่ะ แล้วทำไมต้องเป็น
เป็น
แต่หนูเฮ้ยน้องอุ่น
เป็นหลานสาวเหรอคะโอเค
หลานชาย
แต่หนูเป็นหลานสาวของ
เป็นหลานชาย
นั้นหลานสาวค่ะ
หลานชายหลาน
หนูคิดถึงทุกคนมากค่ะ
ไม่คุณเป็นเด็กไม่น่ารักคุณไม่ต้อง
เย้
เออยายน้องร้องน้องอุ่นยิ้ม
ไม่น่ารัก
หนูก็คิดถึงทุกคนนะคะ
ไม่น่ารัก
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไม่น่ารัก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เว้นสวัสดีด้วยตุ๊กตาด้วย
ไม่น่ารัก
พี่เว้นสวัสดีด้วย
สวัสดีครับไม่น่า
ตุ๊กตาตุ๊กตา ตัวนี้ชื่อเจ้ายีราฟเตี้ย
สวัสดีครับ
หนูเป็นหมีที่สวยงามค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายละ
บ๊ายบาย